ก๊อกก๊อกก๊อก
อะไร
เปิดประต
เปิดประตูเออเปิด
เอู อ
เปิดออกดู
ออกดู โอ้ใครมานี
เออ
่
เออ
เราพูดถึงวงสาวสาวสาวไงเธอ
ค่
เนี่ย
ฉันอาจจะผิดคีย์แต่ว่า
ะ
สามคนได้เลยเนี่ย
เนื้อถูก
เอ
สาวสาวสาว
เออ
อ
คือเมื่อวานนี้ค่ะรวบรวมทั้งหมดโอ้โหอายุศิลปินคุณผู้ชมดิฉันยกมือแล้วขอยกไหว้
เออ
<laughs>
ว่ารวมกันก็คือ
พันกว่า
แซวเล่น
<laughs>
นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าข่าวนี้ขอเอาใจรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งกันหน่อยค่ะกับการรวมตัวของนักร้องยุค
ค่ะ
เจ็ดสิบ กับ แปดสิบ ที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนี่สาวๆๆนะคะ
ว้าว
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะเขาจะเตรียมกลับมาขึ้นคอนเสิร์ตให้ได้ชมอีกครั้งค่ะ
อุ๊ยพี่แอนอย่างกับฝรั่งเนี่ย
เนาะ
เออ
ชื่อคอนเสิร์ตเหมาะมาก The Time Machine Concert ค่ะ
อะไรจ๊ะ อ่าย้อน
เธอฉันไม่
เอ
วัยกันไปเลย
ได้เห็นฉันฉันไม่ได้เห็นพี่เขาแต่งหน้ามานานมากๆแล้วอะ
อ ใช่ คือเนี่ยค่ะที่เห็นหน้าจอทั้งหมดทั้งมวลน่ะเชื่อว่าคนที่ดูอยู่ตอนนี้คุ้นหน้าคุ้นตาแน่นอนเนี่
ค่ะ
อืม
ยพี่ยุ้ยปัทมวันเนี่ยสาวสาวสาวก็ก็ก็เปิดประตู
อืม
อา
เออพี่ตู้ดิเรกเนี่ยสาวบางโพนั่นโก้จริงๆเออ
ตะรึงตรึงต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 ึง
เอ อใช่นี่พี่ตู้โอ้โหแกยังแข็งแรงมากนะคะ
เออ เฮ้ยแกกระโดดขนาดนี้ได้เหรอแกหกสิบกว่าแล้ว
ใช่แล้วเพลงแกดังมากพี่แซมยุรนันท์อย่างนี้พี่กบทรงสิทธิ์อย่างนี้ฝันดีฝันเด่นโอ้นะคะทีสเกิร์ต
ค่ะ เออ
และอีกมากมายพูดชื่อไม่หมดคุณผู้ชมเยอะมากอันนี้พี่อ้อยกระท้อนใช่ไหม
ฉันดูเป็นดีเจดาด้าขอโทษ
ค่ะ
ไม่พี่อ้อยแข็งแรงนะเนี่ยพร้อมจัดมินิคอนเสิร์ตให้ชมเป็นออเดิร์ฟค่ะซึ่งคอนเสิร์ตครั้งนี้เราจะได้เห็นการรวมตัวของนักร้องจากหกค่ายดังในอดีตค่ะไม่ว่าจะเป็นรถไฟดนตรี
ที ค่ะ นี่
ค่ะ
คีตาเรคคอร์ด
ค่ะ
นิทัศน์โปรโมชั่นบอกเลยแต่ละค่ายถือว่าเป็นตำนานจริงๆ
นี่ คุณพ่อคุณแม่ดิฉันเกิดทันแน่นอน
จริงแล้วตอนเด็กๆเราก็คุ้นเพลงพี่เขาหมดเลย
อ๋อ ใช
ค่ะ
่
คอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะจะมีนักร้องรวมกันทั้งหมดสามสิบเอ็ดชีวิตค่ะ
โอ้โฮ
เราไม่นับนะคะว่าสามสิบเอ็ดชีวิตรวมกันเป็นเท่าไหร่ค่ะ
<chuckles>
เขาจะมาขับกล่อมเพลงสุดซึ้งนะคะระหว่างวันที่หนึ่งถึงสอง
อา
ค่ะ
กรกฎาคมนี้สองรอบเท่านั้นค่ะและเมื่อวานนี้เราเจอพี่ใหญ่พี่แซมยุรนันท์ต้องถามนิดหนึ่ง
อุ๊ยหล่อมาก
อืม
ตบเข่าฉาด
ค่ะ
จ้ะ
พี่แซมว่าหล่อแล้วลูกชายหล่อด้วย
หล่อมาก
หล่อทั้งคู่
อืม
น้องแมมโบลูกชายสุดหล่อค่ะหลังจากมีภาพเนี่ยค่ะสวมชุดใส่เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมครับเออ
เฮ้ยเราก็บอกว่าโอ้โหแบบเฮ้ยลูกพี่แซมไปทำงานแบบนี้หรือเปล่า
เขาทำอยู่สาขาอโศกตรงข้ามโรง
เออ
ใช่
พยาบาลจากสุรัตนิน
พี่แซม
คุณแอบไปส่องเขาแล้วเหรอ
ดิฉันรู้ดิฉัน
เอาเหรอ
อ๋อ
เห็นดิฉันจำได้
คือพี่แซมเฉลยเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกชายเขาเป็นผู้บริหารร้านสะดวกซื้ออยู่แล
น่ากลัวมาก
อ้า
วก็เลยใส่เสื้อแบบนี้เออแต่ก็บอกนะเขาสอนบอกว่าเขาสอนลูกบอกว่าคือไม่ให้ดูถูกงานงานเล็กงานน้อยก็ทำไปเถอะ
ค่ะ
โทษนะเป็นลูกเจ้าของปลอมตัวมา
ค่ะ ใช่ประธานบริษัทประมาณนั้นฟังเสียงหน่อยค่ะ
อ๋อโอเค
เป็นผู้บริหารเซเว่น อยู่แล้วครับซึ่งไม่มีใครรู้ไงครับมีผู้จัดการสาขารู้คือวันแรกมาถึงเขาก็งงๆเอ๊ะคนนี้เป็นใครอ่ะคนนี้เป็นใครเด็กคนนี้แบบมาถึงเข้ามาอยู่ในเคาน์เตอร์ได้เลยเออแล้วเด็กก็กดนู่นกดนี่ผิดบ้างถูกบ้างแต่ก็ผู้จัดการก็ไม่เห็นว่าอะไรสิ่งที่เราอยากให้เห็นเท่านั้นเองก็คืออยากให้รู้ว่างานอะไรทุกอย่างมันมีค่าทั้งนั้นเลยเอออย่าดูถูกงานมีความคิดจะทำงานได้ตั้งแต่ตั้งแต่ระดับล่างลงไปข้างบนเนี่ยเราจะสบายเพราะถือว่าไม่ต้องมาเกี่ยงงานว่าฉันต้องทำไอ้นี่เท่านั้นไม่งั้นไม่ทำอย่างเงี้ยลูกเรารู้สึกอย่างนั้นได้พี่ก็หมดห่วงเวลาตายก็ตายตาหลับ เออก็พ่อหล่อแหละก็พ่อหล่อแหละ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไม่เถียงเลยพี่แซมก็หล่อ
ปกติเนี่ยร้านสะดวกซื้อเขาบอกเลยนะรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะแต่
ค่ะ เอ
เออ
อ
มาคราวนี้เจอลูกชายเขาเราต้องพูดว่า
ว่า
รับลูกสะใภ้เพิ่มไหมคะพ่อ
ค่
เออหรื
เออ
ะ
อว่าเราเดินไปร้านนั้นแล้วก็บอกว่า
ว่า
อยาก <chuckles> รับพนักงาน <chuckles> อยากได้พนักงานไม่ได้รับพนักงานร้านสะดวกซื้อร้านนี้ด้วย
เออ เพิ่มไหมคะ
เนี่ย
เออ
เจอคนหล่อก็พูดผิดพูดถูกกันไปแถวเลยนะเอาส่วนอีกคนนึงค่ะเตรียมจะขึ้นคอนเสิร์ตย้อนวันวานเหมือนกันตำนานเซ็กซี่สตาร์ตัวแม่
เออ
อุ๊ยตายแล้ว
นะนัสดาวพี่ฮันนี่พัดสอน
เออ
ออก Line มาเลย
ว้าว
ออก Line ให้เห็นวู้เอ่อนะซึ่งพี่ฮันนี่บอกว่าภาพที่ทุกคนเห็นเนี่ยจะมีให้ชมบนเวทีแน่นอน
ออกไลน์ นี ดังมากช่วงนั้น ค่ะ
โอ้โฮ
ในอดีตเป็นไงตอนนี้ฮันนี่ก็ยังยืนหนึ่งเออนะคะนีอกจากนี้ก็ได้เล่าย้อนถึงความตื้นตันใจลูกชายเขา
ด อืม
คุณอินดี้คว้าใบปริญญามาครองได้สำเร็จยอมรับเลยว่าปลื้มแบบสุดๆค่ะแล้วตอนนี้ก็แอบลุ้นว่าอยากจะให้ลูกชายเนี่ยเรียนต่อโทให้แม่สักใบหนึ่งได้ไหมล่ะลูกเอ้ยนะคะ
อืม อ๋อ
เห็นเรื่องเรียนเนี่ยนะคะแม่บอกว่ามันชื่นใจได้ดั่งใจไอ้เรื่องวางแผนครอบครัวของลูกชายเนี่ยเราก็แอบถามว่าแม่ลูกก็เรียนจบแล้วหน้าที่การงานก็ดีแล้วอะไรยังไงให้เขามีแฟนได้ยังหรือมีสร้างครอบครัวอะไรแม่วาดหวังไว้หรือเปล่าอ่ะ
เออ อืม
งานนี้แม่ตอบชัดค่ะว่ามีแฟนได้แต่อย่าเพิ่งมีเมีย
เฮ
โอ้๊ย
ยอะ <chuckles>
ดีใจมาก ปริญญาใบนี้กี่ปีคะ อุ้ยนานมากค่ะแปดแปดปีได้มั้งแปดปีได้ ปริญญาตรีอย่างน้อยๆเนี่ยควรจะจบ สำหรับในยุคนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ฮันนี่ก็ยังลุ้นนะอยากให้เขาเรียนโทต่อ ยังไม่มองยังไม่มอง ยังไม่มองค่ะอยากให้ทำงานเยอะๆ เก็บเงินให้ได้เยอะๆ เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นโอกาสตรงนี้มีก็อยากให้โกยเอาไว้ เพราะว่ามันไม่ได้มีสำหรับทุกคนเสมอไป มีแฟนได้ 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 จะห้ามแฟนก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่ะ
เออ
ค่ะ
ได้ดั่งใจนะ
นะคะ
ค่ะ
ลูกชายคนเดียวของคุณแม่เพราะฉะนั้น
เห็นแล้วก็ชื่นใจ
อืม
เห็นแล้วชื่นใจเราเองก็ชื่นใจ
อืม อ
ใช่ฝากติด
เออ
า
ตามละครด้วย
นี่นี่เขาจะมีละคร on air กับไทยรัฐด้วยนะคะดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งอิน
ใช่ อืม ปล่อยบ้านทุ่ง
อืม
ดี้เป็นพระเอกหล่อ
ว้าว
ว้าว เปลี่ยนลุกด้วยนะ ต้องคอยดูนะ
ใช่ค่ะ
เออ